ความล้มเหลวเกิดขึ้นได้กับทุกคน ความสำเร็จก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนเหมือนกัน ประเด็นคือ ความล้มเหลวของคนคนหนึ่ง อาจเป็นความสำเร็จของคนหนึ่งก็ได้ บ้านเล็กไม่ได้หมายถึงล้มเหลว บ้านใหญ่ไม่ได้หมายถึงสำเร็จ ทุกคนต่างให้คำจำกัดความของความล้มเหลวและความสำเร็จไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันคือความสุข ความสุขจากการลงมือทำ ความสุขจากการมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว และความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มน่ารักน่ารักของคนที่เรารัก ที่ QYOU เราไม่ได้ฟันธงว่าคุณจะสำเร็จ เราไม่ได้วัดความล้มเหลวด้วยยอดขาย เราต้องการสร้างความสุขให้คุณ จากคุณภาพและความสัตย์จริงของเรา QYOU Quality for you จริงใจ โปร่งใส สินค้าได้มาตรฐาน คุณได้ เรามีความสุข